วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูดราม่ารายการดังในเกาหลีนะคะ เขาบอกว่ามีผู้เข้าแข่งขันชายในรายการ The Influencer ทาง Netflix ที่กำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เกี่ยวกับพฤติกรรมของผู้เข้าแข่งขันชายที่มีต่ออินฟลูเอนเซอร์หญิงคนนี้ โดยมีการเปิดเผยเนื้อหาบางส่วน ว่าในตอนแรกของรายการ The Influencer ผู้เข้าแข่งขันจะต้องดูวิดีโอแนะนำตัวของกันและกัน แล้วก็สามารถกดไลค์หรือว่า dislike ให้กับผู้เข้าแข่งขันได้ค่ะ โดยผู้เข้าแข่งขันชายคนหนึ่งเขาวางแผนการเล่นที่จะทำให้ชาวเน็ตนั้นโกรธเคือง คนนั้นนะคะ เขามีชื่อว่าแคทตี้แวนนี่ เขาได้เข้าหาผู้เข้าแข่งขันหญิงหลายๆคน แล้วก็ไปขอไลค์ โดยอ้างว่าเขาไม่มีอะไรตอบแทนนะ แต่ว่าถ้าปฏิเสธแล้วก็เขาขู่ว่าจะกด dislike ให้พวกเธอเหล่านั้น โดยหลังจากคลิปนี้ได้โพสต์ไปนะคะ ก็มีชาวเน็ตหลายคนต่างออกมาแสดงความไม่พอใจค่ะ บอกว่าทัศนคติของผู้เข้าแข่งขันชายคนนี้เห็นว่าวิธีที่เขาแสดงออกไม่เคารพผู้หญิง แล้วก็ดูเหมือนกับว่าเป็นการกระทำที่ขาดมารยาทมากๆ โดยมีบางคนบอกว่าโอ๊ยนี่เป็นพฤติกรรมปกติของผู้ชายเกาหลีขี้แพ้หรือเปล่า ถ้าผู้หญิงไม่ฟังเขา เขาก็จะระบายอารมณ์ออกมาแบบที่ขาดมารยาทแล้วก็ไร้เหตุผล บางคอมเมนต์ก็บอกว่าโอ๊ยดูผู้ชายเกาหลีสมัยนี้สิ เป็นแบบนี้จริงๆด้วยนะ ทำตัวแบบเจ้าเล่ห์ บางคอมเมนต์ก็บอกผู้ชายแบบนี้นี่มันแย่จริงๆ โดยในรายละเอียดเรื่องราวนี้นะคะ เขาบอกว่าผู้เข้าแข่งขันชายคนนี้ได้ไปหาอินฟลูเอนเซอร์หญิงคนหนึ่งที่ชาวเน็ตเนี่ยรู้จักเธอหลังจากที่เคยแสดงภาพยนตร์เรื่อง Physical 100 เขาบอกว่าผู้แข่งขันชายเดินไปหาเธอแล้วก็ถามเธอโดยตรงว่ามีไลค์กี่อัน และเธอสามารถให้ไลค์กับเขาได้ไหม และเธอก็บอกว่าไม่มีไลค์เหลือแล้ว โดยมีคนมาเล่าให้ฟังนะคะว่าชิมยูเดียมเนี่ยเธอบอกว่าการที่เธอจะแลกไลค์เธอเข้าใจนะว่าเธอรู้สึกสับสน แต่ทำไมแคทตี้แวนนี่ถึงบอกว่าถ้าเกิดเธอไม่ให้ไลค์เขา เขาจะกด dislike ให้กับเธอ เธอบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่ยุติธรรมเลย ซึ่งแคทตี้แวนนี่ก็อธิบายบอกว่าเขาเนี่ยยินดีจะแลกไลค์ให้ แต่จู่ๆก็พูดกลับไปว่าถ้าไม่มีไลค์ให้แล้วก็รับรองว่าเธอจะต้องเสียคะแนนของเธอไปเช่นกัน ซึ่งเธอก็บอกนะว่าไม่ประทับใจกับคำขู่ของผู้เข้าแข่งขันชายคนนี้เลย เมื่อรู้ว่าในที่สุดคนที่ชื่อแคทตี้แวนนี่เนี่ยก็จากไปโดยที่ไม่พูดอะไรเลย แล้วเธอก็รู้สึกว่าไม่ชอบเขาจริงๆ โดยในคลิปนี้นะคะ หลังจากที่โพสต์ออกไปก็มีชาวเน็ตเนี่ยเข้ามาแสดงความรู้สึกที่ไม่พอใจ แล้วก็พูดถึงพฤติกรรมของผู้เข้าแข่งขันชายคนนี้ค่ะ บอกว่าเขาเป็นคนที่ไม่นับถือผู้หญิง แล้วก็เป็นคนที่ขาดมารยาทอีกด้วย คนเกาหลีบางคนก็มาคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าโอ้โห นี่เป็นเรื่องจริงเหรอนี่เขากล้าพูดแบบนี้เลยเหรอ เพียงเพราะว่าเขาอารมณ์เสียเนี่ยนะ แม้ขณะที่ตอนที่กล้องกำลังถ่ายอยู่ เขารู้ตัวหรือเปล่า บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าฉันคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์แอบแฝงมากกว่านะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดูเหมือนผู้ชายคนนี้ไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเขาไม่คิดจริงๆหรอว่าจะถูกปฏิเสธบ้างอะการปฏิเสธก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะ ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงกล้าพูดแบบนี้ แล้วก็ตัวเขาเองท้ายที่สุดก็แสดงอารมณ์เสียออกมา ดูแล้วแบบฉันไม่อยากจะเชื่อเลย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าการเป็นผู้ชายเกาหลีเนี่ยจะต้องดีแน่ๆ ถึงแม้คุณจะหยาบคายแค่ไหน แต่ในที่สุดพฤติกรรมเหล่านั้นก็จะถูกมองข้าม แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องกล่าวคำขอโทษด้วย เพราะว่าในเกาหลีเนี่ยไม่ได้มองว่าการกระทำแบบนั้นเป็นปัญหาเลยบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเห็นแล้วรู้สึกงงมาก ทำไมผู้ชายคนนี้เขาไม่กล่าวคำขอโทษแม้แต่คำเดียวก่อนที่จะเดินจากไป เป็นผู้ชายที่นิสัยแย่จริงๆ บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่านี่เป็นนิสัยผู้ชายเกาหลีขี้แพ้นี่นา ถ้าผู้หญิงไม่ฟังเขาก็จะทำตัวงี่เง่าแบบนี้แหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าผู้ชายเกาหลีที่จ้องจะตำหนิแต่ผู้หญิงเนี่ยมีเยอะเหลือเกินนะ อีโก้สูงซะเหลือเกิน บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าเธอทำผลงานได้ดีมากเลยนะ ในภาพยนตร์ที่เธอไปแสดงเนี่ย ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมผู้เข้าแข่งขันชายถึงทำพฤติกรรมแบบนั้น ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ เขาบอกว่าอินฟลูเอนเซอร์ผู้หญิงชาวเกาหลีคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียง และการที่ผู้เข้าแข่งขันชายเข้าไปทำพฤติกรรมแบบนั้น ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก คราวนี้เรามาดูคอมเมนต์จากคนไทยที่รับชมรายการนี้กันบ้างนะคะ บางคนก็บอกว่าเป็นเรื่องจริงของโลกออนไลน์ การเอาตัวรอดของผู้ที่มีอาชีพแบบนี้ ในชีวิตจริงก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันชอบดูรายการนี้นะ เป็นประเด็นที่เกิดขึ้นจริงแล้วก็หยิบมาเล่น เป็นรายการที่แบบปั่นเรตติ้งได้ดีมากๆเลย บางคอมเมนต์ค่ะ บอกว่าตอนดูยังอึ้งเลย ว่าทำไมผู้ชายถึงพูดออกมาแบบนี้ ฟังแล้วแบบตกใจมากๆ พูดแบบนี้ก็ได้เหรอเนี่ย บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าในโลกความเป็นจริง โซเชียลก็เป็นแบบนี้แหละ ก็เหมือนฟอร์มาและฟอร์กลับ ถ้าเกิดไม่ไลค์กัน อีกคนนึงเขาก็ไม่ให้ไลค์ แค่นั้นเอง ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นอินฟลูเอนเซอร์ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเถอะหน้า สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ไปต่อ เดี๋ยวรายการที่เหลือก็น่าจะรู้แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะชนะ อย่าเพิ่งสปอยกันเลย เพื่อใครยังไม่ได้ดู เพราะว่าฉากนี้สำคัญมากๆเลยนะ และรายการก็สนุกมากๆ สงสัยจะไม่มีประเด็นอะไรดราม่า ก็เลยเอาผู้ชายคนนี้นี่แหละ มาดึงให้รายการเนี่ยยิ่งปั่นเรตติ้งขึ้นไปอีก บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่านิสัยอินฟลูเอนเซอร์ในรายการเนี่ยดูแล้วไม่ค่อยน่ารักเลยนะ ส่วนคนเกาหลี ถ้าเกิดผู้ชายมีนิสัยแบบนี้ ก็ถือว่าเป็นนิสัยปกตินะ เพราะว่าเป็นคนเกาหลีไง บางคอมเมนต์นะคะบอกว่าตกลงรายการนี้เป็นเรื่องจริงหรือว่าการแสดงคะ โดยมีหลายคนนะคะมาแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์นี้ค่ะ บอกว่ารายการเนี่ยเขามีการตั้งกติกาขึ้นมา ให้ต่างคนก็ต่างคิดหาวิธี เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นหนึ่งคอนเซปต์ของรายการ เดาดูน่าจะเป็นความต้องการของโปรดิวเซอร์ของรายการ และส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นการแสดงด้วย เพื่อจะเรียกเรตติ้งจากคนดู ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่น่าจะผ่านมาออกอากาศได้นะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าส่วนหนึ่งฉันคิดว่าเป็นการเอาตัวรอดของคนที่ไขว่คว้าแล้วก็พยายามหาหนทางที่จะชนะให้เป็นที่หนึ่งนะ แล้วก็อาจจะมาจากพื้นฐานชีวิตของแต่ละคนด้วย ว่าพวกเขาเนี่ยเติบโตมายังไง แล้วก็จะมีการแสดงสัญชาตญาณแบบนั้นออกมา แต่ว่านี่แหละเป็นสันดานของผู้ชายเกาหลีจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะเคยมีดราม่าจากรายการ Reality Show The Influencer ที่มีการวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากในหมู่ผู้ชมเกาหลีค่ะ ซึ่งรายการนี้ค่ะเป็นการนำอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมด 77 คนมาแข่งขันกัน เพื่อพิสูจน์ว่าใครจะมีอิทธิพลทางด้านออนไลน์มากที่สุด โดยบางคนเขาบอกว่าเหมือนกับแสดงออกมาทำให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจ เหมือนเป็นรายการที่ออกแบบมาเพื่อกระตุ้นให้อินฟลูเอนเซอร์เนี่ยใช้วิธีต่างๆ เพื่อดึงดูดความสนใจและก็ความชอบ โดยมีอินฟลูเอนเซอร์หญิงหลายคน เน้นการแต่งตัว และก็การเต้นที่ดึงดูดผู้คน โดยมีชาวเน็ตเกาหลีบางคนนะคะ ต่างออกมาแสดงความผิดหวังกับรายการนี้ค่ะ บอกว่าบางทีเนี่ยดูเหมือนกับการที่รายการนี้ทำให้ผู้หญิงดูพยายามจะลดคุณค่าของตัวเอง เพราะว่านำเสนอแต่รูปลักษณ์ภายนอก การที่อินฟลูเอนเซอร์หญิงใช้กลยุทธ์แบบนี้ในการแข่งขันทำให้หลายคนรู้สึกว่าไม่เหมาะสม และอีกอย่างหนึ่งรายการนี้ก็เป็นรายการที่เหมือนกับว่ากำลังสะท้อนปัญหาสังคมในเกาหลีใต้ ซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับรายการ The Influencer ในเกาหลี เขาบอกว่าเป็นรายการที่หลายๆ คนกำลังติดตาม เพราะว่ารายการเนี่ยดูสนุกเข้มข้น ถึงแม้จะดูเหมือนกับการแสดง แต่ก็เป็นการสะท้อนหลายๆ อย่างในสังคมเกาหลี ที่หลายคนทั่วโลกตอนนี้กำลังจับจ้องข่าวว่าที่สังคมเกาหลีนั้น แท้จริงแล้วสวยงามน่ารักเหมือนกับในซีรีส์หรือว่าความเป็นจริงนั้นตรงกันข้ามกับในซีรีส์กันแน่